ครับวันนี้อยู่กับอะฮอย โอ้นี่ครับวันนี้ผมก็จะมา ทำอะไรอยู่อะ <laughs> ผมไม่รู้นะ นี่ผมก็จะมา พาหาเงินดีกว่าเนาะผมก็ไม่รู้ว่าคิดด้นสดเลยเนี่ยคลิปเนี่ยเข้ามาก็ด้นสดเลย อัดคลิปเลยไม่ได้อัดคลิปนานนะครับไม่จะเป็นโคโลมูโคโลมาหรอกกูนอนอยู่ในบ้านไอ้เหี้ยโคโลมาไม่ติดกูหรอกนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปนะ ทำคลิปอะไรก็ไม่รู้นะผมทำคลิปซ่อนแอบไปเพิ่งทำมันมาเนี่ยเพิ่งตัดต่อเสร็จมันมาเลยแล้วก็มาดู scoreboard ก่อน ของก็ขายไม่ออกเลยโอ้ยออกแต่ข้าวสารอาหารแห้งเลยนะครับผมก็บอกวันนี้นะครับว่า ทำอะไรดีนะครับผมก็จะมา พาหาตังค์ดีกว่าหาตังค์นะง่ายดีเนาะผมก็เข้าไปที่ skill นะครับ นี่เรามาขายยากันดีกว่านี่ คลิปที่แล้วนะคลิปแรกเลยเราสอนครับไอยานี่ความเร็วปีเทพ ซึ่งทำไปแล้วครับราคาเป็นไง หวบหวบนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอน ไอ้โพเคียอะไรของเวทนี่แหละครับนะครับผมก็จะมา พาทำขายเนี่ยครับ เนี่ย10 อันก็ได้ตกอยู่ที่ 11,000 20,000นะครับของก็ราคาไม่แพงนะครับ ซื้ออย่างละ10 กองคุณก็ได้ อ้าววัตถุดิบไม่พอ นะครับคุณก็ได้อยู่ ผมคำนวณตังค์อยู่นะครับว่า คุณซื้อของมาประมาณ 30,000มั้งคุณก็ได้กำไรอยู่ประมาณ 70,000นะครับถ้าคุณทำนะครับ ไม่ครับอยู่ที่ร้านผสมก็ได้นะครับแต่ผมมี skill ผมก็เรียนครับเอา ครับมันจะประหยัดตังค์กว่านะครับถ้าไปครับที่ตรงนู้นคุณก็ได้ ก็หักค่าอันนู้นอันนี้นั่นไปอีกคุณก็เสียอยู่ที่คุณได้กำไรอยู่ที่ 45,000นะครับผม ต่อสิทธิ์นะครับถ้าคุณซื้อเข้ามาหรือคุณไม่ได้ไปหาเองนะครับ คนที่ฟาร์มยาคุณก็ต้องไปฟาร์มด้วยนะครับของมันก็ไม่ได้หาง่ายๆแต่ก็ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับใครอยากได้ที่ฟาร์มยานะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งครับ แล้วพิมพ์ว่าผมอยากรู้วิธีหายาเยอะๆนะครับ เนี่ย IP I T T P หรือ T P C วะไอ้ห่า นั่นแหละ ผมนั่นแหละจะพาหาเยอะนะครับผมก็พูดไม่ค่อยชัดไม่ค่อยถอกไม่ค่อยดอกอะไรกันทั้งสิ้นนี้นะครับผม มาขายยาดีกว่าผมว่าจะเอามาใช้นั่นแหละ แต่ทำให้คุณดูนะครับว่าผมขายได้นะครับแต่ผมไม่รู้มันจะออกทันควันหรือทันทีนะครับผม ก็จะขายเป็นราคาใครจะซื้อก็ซื้อไปนะครับผมขาย 15,000พอนะครับ9 ขวด 15,000ออกบ่วะไม่น่าออกวะ ขาย 13,000ดีกว่าผมไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้น ผมขาย 13,000เนี่ยได้กำไรไม่กี่บาทแล้วมันก็ออกเลยครับ อย่าไปขายเพียงเกมเนี่ยเอ็มก็เพียงเอ็มได้18 บาทแล้วผมบอกข่าวดีนะครับว่า ไอ้คิดตันฝันร้ายมันราคาถูกนะครับถูกเหี้ยเลยน่าจะตกไป 15,000แล้วมั้ง ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันตกราคาตกจริงหรือเปล่าผมเห็นวันนั้น 18,000 ยิบเป็ด เดี๋ยว โอ้ยเสียงลมมาเว้ยช่วงนี้ลมแรงนะครับอย่าวังเป็นไข้กันด้วยนะเป็นไข้เนี่ยโดนกักตัวเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับ แต่ราคาตก18,000นะครับช่วงนี้หาง่ายครับมันมีอีเวนต์มาครับ ใครอยากรู้ก็กดติดตามกดกระดิ่งแล้วคอมเมนต์ไว้นะครับผมไม่มี คอนเทนต์ในการทำคลิปจริงๆนะครับไม่ค่อยมีเลยนะครับวันนี้ผมก็มาสอนเนี่ยครับยาขายแค่นี้แหละ กำไรอยู่ที่70,000นะครับหาตังค์ง่ายๆสไตล์ผมเนี่ยก็ประมาณนี้นะผมก็มีตังค์อยู่100,000นั่นแหละ ผมขายไปด้วยซื้อของไปด้วยเห็นดาบที่ผมซื้อไหมผมก็ซื้อมาด้วยเนี่ย ออฟยังไงเนี่ยผมซื้อมาเนี่ยออฟประมาณนี้ผมทำเองนะออฟ <laughs> ดูดิเนี่ยค่ารักษายังเหลืออยู่เลย เนี่ยยังเหลืออยู่เลยเหลือตั้ง37โอ้โหเย็ดเป็ด เนี่ยมาสอนทำยาเนี่ยผมก็ทำเองเนี่ยค่านี้ผมฟาร์มผมทำไปเลยนะไม่เคยพึ่งใครไม่มีกิวด้วยผมอะทำคนเดียวเล่นคนเดียวไม่เห็นจะยากเลยคุณก็ หาตังค์ง่ายๆสไตล์แบบผมนี่แหละเนี่ยสเปรย์เฮดโพเฮียอะไรนั่นน่ะ เนี่ยผมก็ค้าไปขายแค่นั้นแหละมันไม่ยากหรอกเล่นคนเดียวอ่ะผมก็เล่นคนเดียวเนี่ยผมไม่มีตี้มีกิวด้วยเนี่ยกิวก็ไม่มีนะดูเลยเนี่ย ไม่เห็นต้องไปยากเย็นแสนเค้นกันเลยเนี่ย ก็ขายเห็นป่ะเนี่ยเจ๊กิมพีเงี้ยแม่มันเนี่ย เยอะแยะไปรับน้ำจ่าสารพัดเยอะแยะไปคุณก็มาหาเอาเนี่ยเพื่อนแถวนี้เยอะแยะไปเนี่ย ไม่ติดคนละมากกันตายหรอก คนแถวเนี้ย นะผม คุณก็ยืนเนี่ยบอดเนี่ยหาตั้งง่ายเนี่ยยืนบอดเนี่ยคุณเนี่ยผมขอเลยเนี่ย เข้ามาตรงนี้นะเนี่ย เสื้อผ้าเนี่ยคุณเอาไปเลยเนี่ยคุณหาเลยเนี่ย สีอย่าไปซื้อสีแม่งราคาถูก มีเต็มเลย มีเอามาทำไมเนี่ยตีตายเลย เนี่ยของเวทราคา200,000ถูกๆมีรูด้วยเนี่ย ก็มาทำต่อยอดเนี่ยเอาไปขายเพิ่มมีสัก10,000 20,000เนี่ยดูดำเนี่ยมีดำ3ชิ้นเนี่ยดูแค่สีดำมันก็เพียงแล้วช่วงผมมีสีดำ เนี่ยแต่ผมมีเยอะนะสีดำดูดิราคาอัพแล้วสีดำอัพเป็น200,000ละรีบซื้อไว้นะครับก่อนมันจะอัพเพียงไปอยู่นี้ เนี่ยชุดเนี่ย14,000นี่คุณเอาไปขายตัวได้เพียงกว่าเดิม เนี่ย 15,000เนี่ยเขาขายถูก คุณไม่รู้วิธีการหาเงินกันหรือไงว่าไปขายง่ายจะตายโอ้โหดูดิ เนี่ย โอ้โหเนี่ยชุดยังดี15,000โอ้ไปแล้วถ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เลย อย่าลืมกดติดตามนะไม่ติดตามก็ไม่รู้อะไรกันหรอก แค่นี้แหละ บังคับ กูอยากถึง1,000 ซับแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งไม่ถึงสักที ทำคลิปแทบตายเหี้ยวิวอยู่แค่นี้ดูอย่างเดียวไม่ซับเลยไอ้เหี้ย